สวัสดีทุกคน วันนี้ยายจะต้มเลือดหมู ให้กินมากินเลือดหมูกับยายเด้อ วันนี้ยายจะต้มเลือดหมูก็คือมี ต้นหอม เอ้ย รากผักชีกับพริกไทยตำรวมกัน แล้วก็หมูบด แล้วก็เลือดหมู แล้วก็ตับ แล้วก็ต้นหอมผักชี ส่วนตับเนี่ยยายจะล้างให้ ให้หมด ให้หมดเลือดมากที่สุดนะ เพราะว่า ยายว่าถ้าล้างเลือดหมดน่ะ ตับมันจะนิ่ม ยายก็ล้างหมด ลองดูนะทุกคนในความรู้สึกยายว่าอย่างนั้นแหละ ว่าถ้าล้างเลือด ให้เกลี้ยงที่สุดอ่ะ ตับทำสุกแล้วมันจะนิ่ม น้ำก็เดือดแล้วนะ ยายก็เอาจะเอารากผักชีกับพริกไทยใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ ล้างครกใส่ลงไป อร่อยตรงล้างครกนี่แหละ แล้วก็ ใส่หมูลงไป หมูนี่ยายก็หมักใส่ ซอส ใส่ผงชูรสนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำนิดนึง น้ำจะช่วยให้นิ่ม แล้วก็โคเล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 ให้มัน ให้มันเข้ากันแล้วมันก็จะเหนียวแบบนี้ แล้วเราก็จะตักเป็นก้อนง่าย อันนี้คือแบบของยายนะคะ ทำกับข้าวไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ จะดัดแปลงปรับปรุง และก็ปรุงรสให้ถูกปาก ของเราและคนในครอบครัว ง่ายๆ ยายก็จะใส่หมดเลย นะ โอ้ น่ากินมาก ตำต้นหอม กับพริกไทยใส่ไปเพื่อดับคาว เพราะว่า ตับก็คาว เลือดหมูก็คาว เดี๋ยวรอให้เดือดแรงๆก่อนนะ น้ำก็จะออกเหมือนกับสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเพราะว่าพริกไทย ยายใส่พริกไทยดำไม่ได้ใส่พริกไทยขาวน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ ช้อนฟองออก น้ำเดือดแรงแล้ว ยายก็จะใส่เลือดหมู เลือดหมู อากาศอย่างนี้เช้ามาก็ ภูมิแพ้นะ ก็มีอาการเหมือนเป็นหวัด ใส่เลือดหมูลงไป แล้วเดี๋ยวปรุงรส พอปรุงรสเสร็จ เอาตับใส่เป็นรายการสุดท้าย ตับจะได้ไม่แข็งมาก น้ำเริ่มเดือด น้ำเริ่มเดือดยายก็จะปรุงแล้วนะ ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ชูรส หม้อใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย ขาดเค็มไปนิดนึง ใส่เกลือไปหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อม เพราะว่าในนี้ไม่มีผักเลย ความหวานไม่มีจากผัก เราต้องเอาน้ำตาลช่วยนิดนึง แต่ค่อยๆเอาลงนะ เอาลงมากเกินไปเดี๋ยวมันจะหวาน มันจะไม่อร่อย กลมกล่อมแล้วพี่น้อง
ใส่ตับเลย
ปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ตับเลยค่ะ ตับเป็นรายการสุดท้าย
ใส่ตับมันจะได้อร่อย
อ้าว เชฟมาช่วยใส่ตับนะคะกลัวนุ่มไม่ถูกใจ
ตับจะได้ ใส่หมดเลย
ยายเน้นกินสุก เชฟกลัวสุกเกินไป
อืมสุกไปมันก็จะไม่อร่อย มันจะแข็ง ตับถ้าสุกเกินไปนะ มันจะแข็ง ตับมา
คนก่อนสิคะ ให้เดือดก่อนแล้วค่อยชิม
ขาวปล่อยมันก่อน
อย่าคน
แต่เมื่อกี้บอกคน
ให้มันเดือดก่อน ปิดฝาไปเลย นี่ก็เดือดแล้วนะทุกคน ยายก็ใส่ตับไปแล้วเมื่อกี้ ตาเป็นคนมาใส่ ตากลัว ตากลัวตับสุกเกินไป แต่ยายกลัวตับไม่สุก อืม รสชาติโอเคแล้ว เสร็จแล้วยายก็จะใส่ผักไปเลยทั้งหมดเนี่ย ใส่ไปเลย อืม ต้มผักใส่เลือดหมู <laughs> เอ้ย น่ากิน น่ากิน ต้มผักใส่เลือดหมู ทุกคนมาดู มาทานกันค่ะ มาตักเสิร์ฟตาก่อนเลย ตาหิวข้าวแล้ว
ตับมา เลือดมาตับมา หมูบดมา
อืม ต้องกินผักเยอะ
ผักเยอะว่ะ
ๆ เนี่ยนะหอม
พอก่อนพอพอพอ
อ่ะ ไปอ่ะโชว์ก่อน
พอ
โชว์ก่อน
โจใส่พริกไทยนิดนึง
อันนี้นะ เพื่อนๆดูดู อ่ะ อ่ะดู
ใส่ใส่พริกไทยนิดนึง
อ่าใส่พริกไทย
ได้ ได้หอม
ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
เสร็จแล้วอร่อย
เสร็จแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ